ซื้อของเล่นอะไรเนี่ยบอกว่าจะไปซื้อของที่คุณครูให้เอาไปโรงเรียนจ้ะอุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
อยากได้ค่ะ
เฌอแตม
โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่มาก
แต่ฉันอยากกินล่าเถียว
เดี๋ยวเราลองไปหาแม่อะอะไร
นั่นไง ฉันอยากกินล่าเถียวค่ะ
จริงๆมาเพื่อล่าเถียวใช่ไหมฮะ
ฉันจำว่าแล้วว่าตัวนี้
เราชอบไหม
ชอบค่ะ
โหซานตาคลอสตัวใหญ่มากเฌอแตมอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่เซ็นทรัลค่ะ
เซ็นทรัลอะไร
นครปฐมแม่ดู ฉันนั่งเหมือนคิงเลยมีมงกุฎให้ด้วยค่ะ
เป็นที่นั่งของซานตาคลอสที่จะให้เด็กๆมานั่งถ่ายรูปด้วยไง โหโหโหเฌอแตมก็เป็นซานตาคลอสเลย วันนี้เรามาเซ็นทรัลนครปฐมทำอะไรคะ
มาซื้อของสิคะ
เออซื้ออะไรเรา
ซื้ออะไรดีอะ
อุ้ยตุ๊กตาน่ารัก
ของเล่นไงคะ
ซื้อของเล่นอะไรเนี่ยบอกว่าจะไปซื้อของที่คุณครูให้เอาไปโรงเรียนจ้ะ
ลองซื้อสำลีกลมๆค่ะแล้วก็ริบบิ้น
สำลีกลมๆกับโบแดงเหรอ
แบบมันเป็นโบแดงที่เป็นโบด้วยแล้วก็เป็นเชือกด้วยมันต้องซื้อเยอะเพราะมันต้องเอาทุกล็อกเกอร์ในห้องอะ
ซื้อเยอะด้วยโบแดงแม่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนอ่ะ ไอ้อย่างยีได้ไหม โบที่เขาไว้ประดับวันคริสต์มาสอ่ะ
อันที่มันเป็นดาวเยอะๆอะค่ะ
ใช่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมอ๋อไปค่ะ
ไปไหนล่ะคะ
หาค่ะว่าอยู่ตรงไหน
B2S
จริงๆเราไม่ค่อยถนัดกับที่นี่เท่าไหร่นะคะนานๆมาทีก็จะไม่รู้ว่าร้านไหนอยู่ตรงไหน
แม่เขาจะหาว่ามีร้านอะไรบ้างคะแต่ฉันอยากกินล่าเถียว ฉันอยากกินล่าเถียวค่ะแม่อยากซื้อล่าเถียว
ตรงนี้กล่องสุ่มเต็มไปหมดเลยสนใจกล่องสุ่มไหมจ๊ะอู้นี่ไง คนนี้น้องอะไรตัวใหญ่มากโนมิ
นี่ไงตัวใหญ่อยู่ตรงนั้น
โนมีโนมีตัวเล็ก
ใช่ค่ะนี่ไงค่ะ
อุ้ยน่ารัก อุ้ยน้องน่ารักอ่ะเรามีตัวสีดำใช่ไหมดำชมพู
อยากได้ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ 1,290 นะคะหน้าตาน้องก็จะแบบนี้
แม่ฉันอยากได้ตัวนี้ค่ะ
เอาอยากได้อีกตัวนี้ยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยวก่อนสิอ่ะตัวไหน
Skull Panda น่ารัก
อ๋อสกูแพนด้า
เป็น Edition Christmas
สกูแพนด้าคริสต์มาส550โอ้น่ารักสกูแพนด้าน่ารักตลอดเลยอ่ะอุ้ยตกใจเอ้าถอดแว่น โอ้ยน่ารักจริงเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยเต็มนี้ก็น่ารัก ขวดนมวัว น่ารักจัง อุ้ยเขามีเป็ดยักษ์ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ 4,590 อันนี้ 3,190 เฌอแตม
โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่มากเรามีสีชมพูเราว่าของเราก็ใหญ่แล้วเนอะ หนักไหม
ไม่หนักค่ะ
เราเดินคิดก่อนนะนี่ไงเฌอแตมโบสีแดง
ไม่เอาค่ะเอาอันนี้ไปดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวบอกจะหาโบ
เดี๋ยวค่อยหาโปรที่อื่น
เอาอันนี้กี่อัน
ใช่ เออสองอัน
เนี่ยโบมีหลายลายนะชะแตมไปสลับกันก็ได้ที่อื่นแม่กลัวไม่มีแล้ว
มี
คือชะแตมจะติดล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มีกี่อัน
16
16อันชะแตมจะติดให้แต่ละอันมีโบของขวัญแปะอยู่หน้ากล่องทำกล่องของขวัญเพราะฉะนั้นชะแตมก็ต้องมีโบ16อันถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยเอาผสมกันได้นะมีแต่ละสี หรือว่าอยากได้สีเดียวกันทั้ง16อัน
สีเดียวกันทั้ง16อัน
สีนี้มีถึงเจ้าสีนี้ไหมหรือเจ้าสีแดง
สีแดงเอานี้แม่ก็ต้องเอาริบบิ้นสีนี้นะคะ
งั้นเอานี้ก่อนเรื่องโบค่อยว่ากันเดี๋ยวเราลองไปหาแม่อะอะไร
ได้ไง
เอ้า ไปไหนเฌอแตม
ฉันอยากกินลาดเขียวค่ะ
อยากกินล่าเถียว จริงๆแล้วที่มานี่ไม่ได้ซื้อของไปโรงเรียนใช่ไหมจะมาซื้อขนมใช่ไหม อันไหนล่าเถียวมีเปล่า
นี่ไปแล้วก็
อันนี้เคยกินไหม
เคยค่ะ
จริงๆมาเพื่อล่าเถียวใช่ไหมฮะฮะ
ร้านนี้คืออะไรอะคะอ๋
อันนี้เคยกินแล้วไม่ชอบ
อแม่ตอนนั้นอะที่เรากินอะ เรากินผิดค่ะ
จริงดิ
เขาไม่ให้กินแว็ก
เอ้า
แล้วเรากินเข้าไป
แต่ร้านที่ส่งมาเขาบอกว่ากินขวดได้เลย
แต่ไม่แต่คุณเขาบอกกินไม่ได้
ดีนะตอนนั้นคายออกเพราะมันกลืนไม่ลงจริงๆเขาไม่ให้กินใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เอานี่ไหมช็อกโกบี
ไม่เป็นไร
มาเล่นกล่องสุ่มกันหน่อยนะคะ สนใจไหนไหมจ๊ะชินจังทุเรียนไหมแต่นี้ไม่ต้องสุ่มแต่นี้พวงกุญแจ โอเคค่ะงั้นเราซื้อแต่ขนมกันก่อนจะกินล่าเถียวต้องระวังนะเฌอแตมเพราะว่าเฌอแตมเขาเคยมีเหตุค่ะจากการกินล่าเถียว ทำให้เลิกกินไปนานมากนี่อยู่ดีจะกลับมากินอีกแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะกิน
เกือบอ้วกค่ะ
เกิดอาการอาเจียนหนักมากตอนกลางคืนคือว่ากินตอนเย็นน่ะเรายังไงไม่รู้พอตอนนอนหลับไปกลางดึกอะอยู่ดีก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็พูดออกมาอย่างงี้เหมือนหนังผีเลยอะเหมือนโดนผีสิงอะ เราก็แบบเป็น ทั้งที่นอนก็คือ
อีไม่อยากพูดไม่อยากได้
เป็นกลิ่นล่าเถียวอะแต่ตอนนั้นนะรู้สึกว่าเฌอแตมกินเยอะไม่บรรยะบรรยังค่ะตอนนี้ต้องให้กินทีละน้อยเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็กินทีเดียวเยอะๆไม่ได้ ชินจังเฮ้ยน้องคนนี้ก็น่ารัก อะไร โอ้น่ารักกรีนแมน
แม่มันไม่มีตา
หมุนตาได้หรือเปล่าโอ้เขาเปลี่ยนตาได้เอ้าเหมือนเบบี้ทรีเลยอะขยับตาได้
อ๋อ แต่ตามันเล็กอะค่ะ
ก็เขาตัวเล็กนิดเดียวอุ้ยน่ารักอะ เฌอแตมกล่องเขาพับเป็นห้องนี้ได้เลยอันนี้น่าสนนะ เป็น Toy Story รุ่น Green Man คือพอเราแกะของมาแล้วอะเราพับกล่องเป็นบ้าน Toy Story อย่างนี้ได้เลือกไปอันนึงเร็วแม่ชอบ
2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้ค่ะ
อันที่เขาโชว์มีถังขยะรูป Green Man ด้วยน่ารักแล้วข้างในเป็นโต๊ะนี่ไงอันนี้ใช่ไหมที่ฉันอยากได้
ใช่ค่ะอ่ะ460
ถูกกว่าแล้วเมื่อกี้
ถูกกว่าร้านเมื่อกี้
เลือกมาค่ะหนึ่งอัน
อันนี้ค่ะ
ชอบทุกอันอยู่แล้วเปล่าเพราะยังไม่มีสักอันยังไงไม่ซ้ำอยู่แล้วจ้า
ค่ะ
Skullpanda รุ่นคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันอันนี้แม่ที่เฌอแตมอยากได้อ่ะซินเดอเรลล่าที่มี secret อยู่ในกระโปรงใช่ปะ
ใช่ค่ะอันนี้เห็นชัดขึ้นเลย
ในกระโปรงเขามีปราสาทเล็กๆอยู่นะคะเฌอแตมมีคนนี้มีมูหลาน เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์แล้วเราไปเปิดดูกันดีกว่า แม่อยากได้นี้เลยอ่ะอันหน้ากล่อง
อ๋อเหมือนกันเลยค่ะ
กล่องมีความ glitter วิงวิงด้วยนะน่ารักทุกอันเลยอ่ะ อ่ะแกะอย่าแกะกล่องพังนะเราต้องทำกล่องให้เป็นบ้านด้วย ตัวไหน
ตัวนี้ยังไม่ใช่ยัง
ตัวไหน อุ้ยแต่ดูเป็น prop อุ้ยโต๊ะตัวเดียวของเขาเปล่ามีถังขยะตัวโชว์ของเขาเลย เราได้ถังขยะกรีนแมนด้วย
นี่ไงคะไม่มีตาเหมือนเดิมเลย
ขยับตาได้ปะ
อ้าวตามาแล้ว
น่ารักงานละเอียดนะเนี่ย
อ้าวตาหายไปไหนนี่ไงเจอละ
อันนี้คือเป็นร้านพิซซ่า Pizza Planet ไงในหนังเรื่อง Toy Story เขามีร้านนี้ด้วยนะ Pizza Planet เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เปิดกล่องนี้แล้วค่ะ
นี่ดูกันหรอเขามีตัวไหนบ้างอะ
แต่ไม่ต้องดูค่ะ
แต่แม่อยากดูเขามีตัวไหนบ้างเฌอแตมอยากได้ตัวไหน
ไม่อยากบอกด้วย
ตัวไหน อย่าเพิ่งดูการ์ดนะ นี่ค่ะเขามีหน้าตาแบบนี้
จะเปิดแล้วค่ะ
เปิดเลยตัวไหน
ฉันจำว่าแล้วว่าตัวนี้
เราชอบไหม
ชอบค่ะรู้ไหมทำไมยังถึงรู้กล่องนี้มันหนักมาก
แล้วเฌอแตมก็คิดว่าตัวนี้จะหนักเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมากเฌอแตมอยากได้ตัวนี้ไปแล้วปะ
ใช่ค่ะฉันอยากได้ตัวนี้เพราะว่ามันเหมือนสปาเดย์
Spa Day
เห็นไหม
โอ้ยน่ารักใช่ ตัวนี้ถูกใจแม่มากค่ะใส่ผ้าคลุมผมนะจ๊ะสีชมพูอู้ปิดตา
ดูนี่นะคะ
เป็นวัน relax chill ๆแล้วเขาขี่อยู่บนจรวดอะไรอะ
เขาขี่บน bathtub ค่ะ
อ่างอาบน้ำเหรอ
ใช่
โอ้ยแล้วก็มีน้องหมาหรือน้องหมีอาบด้วยอะ
ตัวนี้ชื่อว่า Home Alone เหมือนหนัง
อยู่บ้านคนเดียวอย่างมีความสุข
เหมือนหนัง
เหมือนชื่อหนัง Home Alone น้องหมาหรือน้องหมีที่อยู่ในอ่างอะ
น้องหมี
bubble ที่แช่ก็เป็นสีชมพูนะคะแล้วทำไมน้องยกขาออกมาสักขนาดนี้อ๋อกำลังถอดถุงเท้า
ฮะ
นี่เขากำลัง <laughs> ไม่ใช่เขากำลังดึงถุงเท้าเขากำลังจะถอดถุงเท้าตรงผ้าโพกผมนี่เขามีความเป็นกำมะหยี่ด้วยนะนุ่มๆอ่างอาบน้ำติดโบสีแดงขาวโอ้โบแบบลายคริสต์มาสมาก
ค่ะ
ถูกใจอีกแล้ว
น้องขอดูหน่อย
การ์ดนะคะแม่ว่าแม่ชอบตัวนี้ที่สุดเลยอะอ๋อเขาเป็นตัวนี้ตึงดึงดึง ว้าวคอลเลกชันนี้น่ารักทำไมได้กลิ่นหอมๆด้วยอ่ะ
เราอยู่ในร้านอาหาร
อ๋อกลิ่นอาหารเพราะแม่หิวแล้วนี่เองถูกใจทั้งสองอันเลยแล้วคืออะไรของที่ต้องมาซื้อไปโรงเรียนคือยังไม่ซื้อนะคะซื้อล่าเถียวกลับมาซื้อกล่องสุ่มนะคะทุกคน
ไดโนเสาร์
ฮะ
ไดโนเสาร์
ฮะไดโนเสาร์อ้ายไดโนเสาร์น่ากลัวมากเลยจะมากินคนแน่เลยเฌอแตม ห้างนี้น่าจะเป็นที่นิยมนะคะไดโนเสาร์ยังมาเดินช้อปปิ้งเลยอะ นี่ไงโบ
อยากได้เส้นใหญ่ๆอะค่ะ
เส้นใหญ่ๆโบมีแต่เส้นแค่นี้เท่านั้นเลยไม่มีเส้นใหญ่ๆอะเฌอแตมอยากได้เป็นโบสีแดงที่หน้ากว้างๆอย่างงี้ใช่ไหมไปติดใช่ไหมงั้นเฌอแตมเอางี้ก็ได้
โอ
กระดาษห่อของข้วัญสีแดงแล้วก็ตัดให้เป็นแถบใหญ่ๆแล้วก็ปิดเอาไหม
เอาค่ะ
แล้วโบอ่ะมันเล็กไปแม่ว่าใช้กระดาษอันนี้ตัดทำโบไปเลย
โอเคค่ะ อ่ะ
ทำได้ไหม
ทำได้ ได้
<laughs> พอไหมอ่ะนี่มันแผ่นหนึ่งมันหนายาวแค่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นก็ซื้อมา2 อันสิคะ
พอไหม
3 อัน
ใครเป็นคนทำโบ
ชุดแบบแค่เป็นคนเดียวที่ทำโบเป็น
ทำโบเป็นจากกระดาษนี้ทำโบเป็นใช่ไหม
ไม่เป็นแม่ก็สอนมันก็ได้
กินอะไรคะเฌอแตม
ก็เล่าแถวไงครับ
กินน้อยๆนะอย่ากินเยอะ
หมดแล้ว
ฮะหมดแล้วเฌอแตมอ่ะเดี๋ยวเป็นอีกอะเนี่ยเราซื้อของเสร็จแล้วซื้อขนมกินขนมเสร็จแล้วด้วยนะคะกลับดีกว่าถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ